เอางี้ เมื่อแซวลุงป้อมต้องไปกันที่ลุงป้อม
อืม
ไปฟังลุงป้อมเลยดีกว่า
ค่ะ
เชิญนะ
เชิญค่ะ
ท่านรองคะรบกวนเรียนถามเรื่องปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐที่เมื่อวานนี้คุณศิระเองก็ออกมา
โอ้ยไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรก็ผมก็ตอบไปแล้วนี่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มี
จัดการปัญหาได้เหรอคะ
โอ้ไม่มีผมจัดการได้หมดอะนะในพรรคผมต้องทำได้ดิงั้นผมจะมีเป็นหัวหน้าพรรคทำไมอะ
จะต้องให้คุณพีรพันธ์เข้าไป
ไม่ต้อง
จะมีการประกาศแถลงยุทธศาสตร์พรรคในเรื่องของการรับมือการเลือกตั้งอีกเมื่อไหร่นะคะท่านคะ
ก็เดี๋ยวดูแล้วกันนะ ยังไง
ท่านค่ะเห็นล่าสุดเนี่ยพรรคมีการทำโพลที่เข้มข้นมากขึ้นในการประเมินสสในพื้นที่ ตอนนี้สสโดยภาพรวมจากการประเมินอยู่ในเกณฑ์โอเคใช่ไหมคะท่านคะ อยู่ในเกณฑ์ดี
ก็แล้วแต่คุณคิดเลย
แต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีใช่ไหมคะที่
เอาหน้าผมทำแล้วกันมันเรื่องของผมอ่ะคุณจะไปถามอะไรผมอ่ะ
ท่านค่ะแต่เขาก็มีความห่วงในเรื่องคณะกรรมการที่จะสรรหาสสอะค่ะ
ทำไม
เพราะเขามองว่าส่วนใหญ่เป็นคนสายท่านธรรมนัสตรงนี้ค่ะจะมีความ
ไม่มีมาทั้งหมดอ่ะผมจะเป็นคนดูด้วย ผมดูด้วย ไม่ใช่ธรรมนัสคนเดียว ผมก็ต้องดูว่าใครเอาใคร นะผมจะเป็นคนตัดสินใจ นะว่าใครเข้าใครจะไม่ไปสมัครไม่สมัครอะไรนะ
ให้ความเป็นธรรมกับสส
โอ้โธ ถามได้ถามอย่างนี้ถามได้ไงวะ ฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
โอ้ถามให้
อย่าแปลกใจเพราะลุงป้อมเวลาคุยนักข่าวจะแบบมีความคุ้นเคย อืม
ถามได้ไง
เออกวนจุดๆๆไปอืม <laughs>
<laughs>